สิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเลยคือสงครามนะครับแต่ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราต้องมาประเมินกันก่อนว่าสถานการณ์ณวันนี้ในแง่ของนักวิเคราะห์นั้นมองสงครามที่เกิดขึ้นจากการที่รัสเซียนั้นเลือกที่จะบุกยูเครนเป็นกันอย่างไรถามในแง่มุมที่คุณจะได้ดูจากช่องห้าทันโลกเศรษฐกิจที่เดียวเท่านั้นผมย้ำว่านี่คือที่เดียวเท่านั้นที่จะถามแบบตรงไปตรงมาที่สุดเลยนะฮะวันนี้เราจะคุยกับทางรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์ปิติครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คำถามที่หนึ่งเลยครับสงครามนี้จะจบหรือว่ายืดเยื้อครับ
เอ่อผมคิดว่าคงจะต้องดูสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้นะครับว่าตกลงคืนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการประชุมผู้นำของ
ครับ
นาโต้ แล้วเนี่ย นาโต้คิดจะเดินเกมยังไงต่อไปนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเอ่อไม่มีการกระทำที่เป็นการยกกองกำลังเข้ามาแล้วปะทะกันต่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ก็อาจจะยุติได้ในระยะสั้นครับครับแล้วก็จบกันอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ ครับผม
ก็คือยันยันกันโดยมีของรัฐโดดอนบัสเนี่ยเป็นเป็นรัฐกันชนครับ
ฮะ ครับอาจารย์แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าวันนี้หลายชาติออกมาพูดเลยทั้ง นาโต้ทั้ง อี ยู ก็ดีหลายฝ่ายก็มองว่าเอ๊ะมันจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่มือที่สามผมใช้คำว่ามือที่สามนะฮะเหมือนว่าจะมีชาติมีชาติอื่นประเทศอื่นเข้าไปจอยสงครามนี้มีความเป็นไปได้ไหมฮะที่จะมีคนที่สามเข้าไปร่วมสงครามนี้ฮะ
ผมผมคิดว่าตอนนี้มันมีอยู่สามฝ่ายด้วยกันนะครับ
ฮะ
ก็คือรัสเซียหนึ่งฝ่าย สหรัฐกับนาโต้อีกหนึ่งฝ่ายนะครับ
ครับ
สองคนนี้ห้ำหั่นกัน
ครับ
โดยมีฝ่ายที่สามก็คือยูเครน ซึ่งเป็นเหมือนกับเวทีที่ก็ได้รับผลกระทบทางลบมากที่สุด เพราะว่าเป็นเป็นสมรภูมินะครับแต่ว่ามากกว่านี้เนี่ยผมคิดว่ามหาอำนาจอื่นๆที่มีศักยภาพเนี่ยคงจะยังไม่เข้ามาแทรกแซงครับ
ครับ
เพราะว่าตัวเองในบ้านเองเนี่ยก็มีหลักการแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการแยกประเทศเป็นเอกราชการประกาศเอกราช แทรกตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการเปิดช่องให้ภายในประเทศเองเนี่ยเกิดการแยกดินแดนด้วยซ้ำครับ
ครับผมประเด็นมันคืออย่างนี้ฮะเรารู้ทั้งรู้ว่ารัสเซียรอบนี้มีเดิมพันที่สูงมากทั้งเรื่องของราคาน้ำมันทั้งเรื่องของเศรษฐกิจแต่ทีนี้ประเด็นคือว่าการที่รัสเซียจะบุกไปยูเครนขนาดนี้หมายความว่าเขามองตัวเองหรือเปล่าครับว่าการรบครั้งนี้คือรัสเซียต้องชนะ อาจารย์คิดว่าปูตินคิดว่ารบครั้งนี้แล้วต้องชนะแน่นอนหรือเปล่าฮะทำให้เขาถึงกล้าเดิมพันทั้งเศรษฐกิจทั้งเรื่องน้ำมันขนาดนี้
ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสมรภูมิครั้งนี้เนี่ยมันเพิ่งมาปะทะเป็น all out war วันนี้ แต่ว่าในสถานการณ์ที่มันเป็น hybrid warfare หรือว่าการสงครามผสมผสานเนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วนะครับ
ครับ
ที่ทั้งฝ่าย นาโต้ เองก็ใช้ hybrid warfare เข้าไปในยูเครนเพื่อสร้างความแตกแยกภายในประเทศ เช่นเดียวกับที่รัสเซียเองก็ใช้ hybrid warfare ด้วยแล้วก็หวังผลทางการเมืองครับใช้
ครับ
ไอ โอ ใช้ปฏิบัติการทางด้านจิตวิทยาเพื่อที่จะแยกดินแดนออกมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ฮะ
กับปรากฏการณ์ที่ยืดเยื้อเรื้อรังแบบนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายต่างเตรียมความพร้อมมานานแล้วครับไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นการเดิมพันหรืออะไรนะครับเพียงแต่ว่าทั้งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ต้องการที่จะลุกลานปิดล้อมจำกัดเขตรัสเซียอีกฝ่ายหนึ่งรัสเซียเองก็กลัวว่าภัยคุกคามเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีพันธมิตรนาโต้ซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะมีตั้งแต่หลังสงครามเย็นถูกต้องไหมครับแต่ทางฝั่งอเมริกาเองก็ยังคงรักษาพันธมิตรนี้เอาไว้เนี่ยรัสเซียก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามเพราะฉะนั้นเพื่อความอยู่รอดเพื่อหลีกเลี่ยงภัยคุกคามรัสเซียเองก็ต้องตอบโต้ในลักษณะนี้ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาต้องคิดคำนวณมาดีแล้วครับ
ครับ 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 จะบอกว่าสงครามครั้งนี้ยูเครนเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบที่สุดไหมครับ เพราะสุดท้ายแล้วตัวเองก็เป็นเวทีของการประลองกำลังระหว่างรัสเซียกับ ยู เอส และก็นาโต้ครับ
ถูกต้องครับก็คือพฤติกรรมของของยูเครนเนี่ยก็น่าจะเป็นพฤติกรรมที่เราต้องเรียนรู้ไว้ครับว่าพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำให้ตัวเองเข้าไปสุ่มเสี่ยงใน Hybrid Warfare แล้วก็ Hybrid Warfare เนี่ยมีจริงแล้วในที่สุดแล้วมันก็นำไปสู่ All Out War แล้วคนที่สุ่มเสี่ยงที่สุดคนที่ไม่รู้จักที่จะป้องกันไม่รู้เท่าทันมากที่สุดก็กลายเป็นยูเครนครับแล้วก็ประชาชนยูเครนก็เป็นคนที่รับเคราะห์กรรมมากที่สุดที่ฝ่ายการเมืองเองชักศึกเข้าบ้านต่างคนต่างเป็นตัวแทนของฝ่ายมหาอำนาจแล้วดึงมหาอำนาจเข้ามายุ่งเกี่ยวกิจการภายในของประเทศตัวเองเนี่ยในที่สุดก็นี่ก็เป็นบทเรียนที่ที่ราคาแพงมากสำหรับยูเครนครับ
อาจารย์ถ้ามองมองกันเรื่องนี้เนี่ยถามว่าถ้าจะบอกว่าตอนนี้มันอยู่ในจุดที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันหรือเปล่าฮะเหมือนว่าตอนนี้รัสเซียก็สู้ยูเครนก็สู้ต่างฝ่ายต่างสู้จนจนมันมีความเป็นไปได้ไหมครับที่ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างไม่ยอมกันอย่างเงี้ยมันจะมีความยืดเยื้อต่อไปในแง่ของสงครามฮะ
อย่างอย่างแรกสุดเลยคือมันไม่ใช่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ
ครับผม
ยูเครนเนี่ยเป็นแค่สมรภูมิที่เกิดขึ้นแต่มันเป็นการปะทะกันระหว่างรัสเซียกับนาโต้ซึ่งมีสหรัฐเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นยูเครนไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะบอกว่ายอมหรือไม่ยอมถูกต้องไหมครับ
ครับ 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 ครับ
คนที่จะอยู่ในสถานะที่บอกว่ายอมหรือไม่ยอมคือรัสเซียกับนาโต้
อือฮึ
ยูเครนเป็นแค่คนที่ในที่สุดแล้วเนี่ยด้วยความที่ผู้นำทางการเมืองด้วยการที่คนในประเทศเนี่ยเลือกข้างแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วดันไปเลือกข้าง เข้ามาแทนที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศตัวเองจุดจบก็เป็นแบบนี้ครับ
ครับผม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 ถามกันแบบนี้ต่อว่าลักษณะแบบนี้มันเป็นมันเป็นจุดที่ยูเครนเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมาฮะว่าจะเลือกทางนาโต้ดีหรือว่าไม่เลือกใครดีหรือว่าหรือว่าฉันจะต้องอยู่แบบไหนดีฮะหลังจากนี้ฮะ
ไม่ครับเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเกมการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ถูกต้องที่สุดคือคุณต้องไม่เลือกข้างครับ
ครับ
นาทีนี้เราเห็นเลยว่าแต่ทศวรรษ สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยผู้นำของยูเครนแต่ละฟากเนี่ยก็บางฟากก็เลือกพันธมิตรตะวันตกบางฟากก็เลือกรัสเซียแล้วในที่สุดก็เลยกลายเป็นการชักศึกเข้าบ้านเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงในเกมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของยูเครนก็คือเราต้องไม่เลือกข้างทั้งนั้นแต่เราต้องเลือกข้างรักษาผลประโยชน์ของประเทศตัวเองครับ
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้นำของรัฐผู้นำของยูเครนไม่ว่าจะเป็นยุคอย่างเช่นยูเชนโกนะครับก็ไปสนับสนุนฝั่งตะวันตกถูกต้องไหมครับไม่ว่าจะเป็นยุคของผู้นำคนก่อนหน้านี้นะครับก็ไปสนับสนุนฝั่งรัสเซียถูกต้องไหมครับอย่างเช่นคุณยานูโควิชหรืออย่างคนปัจจุบันที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเองเนี่ยก็ไปสนับสนุน
ครับ ครับ
อี ยู อีกรอบหนึ่งถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการที่ประธานาธิบดีแต่ละคนแทนที่จะเลือกข้างรักษาผลประโยชน์ของตัวเองกลับไปเลือกข้างให้กับ
ครับ
พันธมิตรที่เป็นมหาอำนาจภายนอกเนี่ยมันก็เป็นการชักศึกเข้าบ้านตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ
ครับอาจารย์นะงั้นผมผมผมถามแบบมันอาจจะดูเวอร์ไปสักนิดนึงนะแต่หลายคนคิดว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ประวัติศาสตร์มันก็มีให้เห็นมาแล้วสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เกิดแบบนี้สงครามโลกครั้งที่สองก็เกิดแบบนี้อาจารย์มองว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่าครับ
เอ่อผมคิดว่าการทำสงครามที่เป็น all out war ในที่สุดเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับและในความเป็นจริงเนี่ยถ้าไปดูกำลังทหารกันระหว่างนาโต้ที่ประจำการอยู่กับของรัสเซียเนี่ยรัสเซียมีอำนาจต่อรองสูงมากนะครับแล้วถ้าเกิดว่านาโต้เลือกที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์แล้วรัสเซียเองก็ใช้อาวุธนิวเคลียร์ตอบเนี่ย
ครับ
สงครามโลกที่สามเกิดขึ้นแล้วในที่สุดพอสงครามโลกครั้งที่สี่นี้เอาอิฐปากันแล้วนะครับเอาหินปากันแล้วนะครับเพราะว่าอารยธรรมของโลกมันก็จะสูญสลายไปแล้วครับเพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วทุกฝ่ายก็คงจะต้องยับยั้งชั่งใจแล้วก็พยายามอย่างยิ่งที่จะหลีกเลี่ยงการปะทุจนกลายเป็นสงครามโลกครับเพราะฉะนั้นผมผมคิดว่านาทีนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะต้องหาทางเจรจาเพียงแต่ว่าในการเจรจาเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะช่วงชิงความได้เปรียบในพื้นที่หน้างานให้ได้มากที่สุดถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยรัสเซียเองเอาทหารเข้าไปประจุมประจำในพื้นที่ก็เพื่อที่จะสร้างอำนาจการต่อรองให้กับตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
อเมริกาแล้วก็พันธมิตรนาโต้ก็เน้นมาตรการทางด้านเศรษฐกิจเพื่อที่จะบีบรัสเซียแล้วก็สร้างอำนาจการต่อรองให้กับตัวเองดังนั้นตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการปะทะที่เอาทหารมาชนกับทหาร
ครับ
แต่ด้านหนึ่งเอาทหารมาอีกด้านนึงเอาเศรษฐกิจมามันก็เลยเลี่ยงที่จะเกิดสงครามได้ครับ
ครับถ้าอย่างนั้นผมถ้างั้นในมุมมองอาจารย์อาจารย์ว่าเรื่องนี้จบสวยหรือว่าหรือว่าจบไม่สวยครับ
เอ่อผมคิดว่าจบสวยหรือจบไม่สวยเนี่ยสำหรับยูเครนจบไม่สวยแน่นอนครับ
ครับ ชัดเจนนะครับอาจารย์
นึกออกไหมครับว่าสำหรับนาโต้สำหรับนาโต้เขาก็เขาก็แค่กลับไปถูกต้องไหมครับสำหรับรัสเซียเขาก็กลับไปแต่คนที่จบไม่สวยที่สุดก็คือยูเครนเพราะณนาทีนี้ไม่ใช่แค่ไครเมียเท่า
ครับ ครับ
ก็เป็นอย่างเป็นทางการแล้วว่าดอนบัสเองก็หายไปจากยูเครนด้วยครับ
ครับโอเคครับถือว่านี้ทุกคำถามชัดเจนในทุกคำตอบนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ถือว่าชัดเจนในทุกคำตอบนะครับแต่ทีนี้นี่คือในแง่ของการเมืองโลกแต่ถ้าถามว่าในแง่เศรษฐกิจนั้นจะเป็นกันอย่างไรราคาน้ำมันจะเป็นจะพุ่งขึ้นมากกว่านี้ไหมและสำหรับเศรษฐกิจไทยอะไรคือสิ่งที่เราต้องจับตากันในเรื่องของรัสเซียและยูเครนช่วงหน้าทุกคำถามจะมีคำตอบที่ชัดเจนกับคุณปรินทร์ พนิชภักดิ์ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สักครู่เดียวในช่องห้าทันโลกเศรษฐกิจครับ